これかわいいね。พี่บุญจะเอาต้นนั้นไปทำอะไรอะคะลูก ใช่ใช่อันนี้ก็ได้ค่ะ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอบุญ
あ、見て。
ค่ะแม่ออยมาร้านขายดอกไม้ค่ะจะมาดู ต้นยูคาลิปตัสนะคะว่ามีหรือเปล่าอยากได้กลิ่นของเขาค่ะ อืม ません、ユカリがありますか？ユカリの
あ、ユーカリ、はい、あります。
葉っぱ。あったあった。
ちょっと今出しますね。
はい。<laughs> อันนี้เขาเพิ่งเปิดร้านเลยแม่ออยมา これかわいいね。อันนี้น่ารักมากเลยค่ะบูเล่大きいのですよね。
こんなやつですけど、
一個どうやって。
これとこれがいいかな。
そうですね。お願いします。
はい、じゃあこちらでね。
じゃあ2個。 <laughs> 多いかな、でも大丈夫。1อัน580นะคะเนี่ย นี่ โอเค มาจะไปทำต้นคริสต์มาสกับน้องใจบุญกับพี่บุญนะคะ
すぐそばにそばにあるあとね。ねえ、マミ。
できました。ここに入って。
วันนี้เราจะพาไปไหนนะพี่บุญโคเองนะ
うん、林に行こう。
เราจะไปไฮยาชิมิสึโคเอง เราจะไปหากิ่งไม้มาทำต้นคริสต์มาสกันนะ คือต้นคริสต์มาสแบบบ้านเรานะ <laughs> ทำยังไงเนี่ย
これ入れたぽいいんじゃない？この間。
อันนี้เราก็จะเดินผ่าน
ノコギリ川。
จินจะ จินจะใช่ไหมลูก
神社神社。
อุ้ยจินจะมีโมมิจิด้วยพี่บุญ นี่ใบไม้แดง
ああ、本当だ。
อันนี้เรามาเจอจินจะนะคะศาลเจ้า
でも見て、こっちだ。
ต้องเดินผ่านศาลเจ้าตรงนี้ด้วยที่บ้าน เดี๋ยวจะไปสวน เฮ้ยมีไม้แดงด้วย นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปสวนนะคะ ไปหากิ่งไม้มาทำกัน
レンガだね、これ。
อันนี้ก็เป็นอาจิไซนะคะที่มันแห้งแล้ว
いや、ママ、これで。
อันนี้ก็เป็นต้นดอกซึบากินะคะ ช่วงหน้าหนาวซึบากิเขาก็จะบานสวยเลย นี่เราก็เดินกันไปก่อนนี่เป็นสวนสาธารณะหลังบ้านนะ ที่เราเดินมา มองลงมาเป็นประจำเลย เรามาหากิ่งไม้กันค่ะ โอ้ <laughs> ไม่มีใบเขียวๆเลยนะลูก เอาไป ตอนนี้นะคะ เราก็พาเด็กๆมาที่สวนสาธารณะหลังบ้านนะ ตอนนี้ก็
ここ橋でね。
ค่ะ อันนี้ใบไม้เขาก็เป็นสีน้ำตาลหมดแล้วนะคะ
うわ、怖い。
ปกติก็จะมองลงมาที่สวนตรงนี้เนาะ
どこがうちなのか。
อันนี้เรามาหากิ่งไม้กันก่อน
どこがうち？
อุจิอาชิน่ะ บ้านเราอยู่ตรงโน้น <laughs> หากิ่งไม้
ああ、そうだね。
ก่อน
ああいうのダメ？
มันไม่ได้อันนั้นมันเปราะอะครับ เนี่ยถ้ามองขึ้นไปก็จะเป็นบ้านเราข้างบนนะ อันนี้ก็นี่อะไรอะลูกซาซ่าเนาะ ซูซูกิ โอ้ ซูซูกิ
あ、これ丈夫だね。
เจ้าบุญน่ะเนาะ
これ結構丈夫。うわー。
<laughs> なんか生えてるよ。出てくる。
雪だー。
雪だ。ไม่ใช่หิมะลูก
でかまた
ไอ้ยาดีใจให้ดอดโอ้
ほら、雪。
雪なの？
<laughs>
わ
ไหนอะมาดูหน่อยนี่น่ารักดี
これもおじいちゃんだね。
อาจี้จังอะไรอ่ะ
ねえ、
ครับ
これさ、池にパラパラってやったら浮くの。
お、池パラパラやってみる？じゃあママで一緒やる。
パラパラパ。
イエーイ。
いた。
痛いね、ここね。
一旦ここ外しておく。
じゃあゆうちゃんここ。うん。おい、あれอะไรなんというな日本語なんだっけ？
雪でしょ。
すすきね。そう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 、すすき。
これはおじいちゃんスズキって言って、
うん。
ちょっと低めのスズキなんだけど、
ママ、そこめっちゃついてる。
あー
おじいちゃん。
ติดแม่เต็มเลยลูก เอ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเอาออกที่บ้าน
これ釣りとかでよく使う。
釣りできるの？
じゃあ早速とか釣ってみて。
こっち。
じゃあゆうちゃんここでやってみよう。
はい。
ママ、そっちは釣るしかないよ。
それね。あ、兄ちゃん、見た見た。見つけた。これできるんじゃん。อันนี้ได้นะลูก อันเนี้ยสเตะคนนี้พี่บุญตัดตรงนี้ให้แม่หน่อยมาซึกุโนโฮนี่
これママ、浮いた。
อันนี้ใช่ไหม อันตรงเนี้ย ใช่ พี่บุญนั่งทำได้ไหมอ่ะ
ママ見て、灰みたい。
สวัสดีเหรอ อ๋อขอบจริงนะ พี่บุญระวังนะ
え、じゃあまずいよ。まずいまずい。
後ろゆうちゃんいるよ。
ごめん、まじまじ痛くなった。
お、できた。
これ狙ったらどうなの？
このくらいいいんだ。อันนี้ได้แล้วหนึ่งอัน มันเหมือนเอือน้องยูบอกเหมือนเอือ
なんかうんちみたい、白いうんこみたい。
ไม่ได้อันนี้ของแม่น้องไม่เอา น้องอันนี้ อ่ะน้องอันนี้ อันนี้ยูบอกเหมือนอึนจิ โอ้มันร่วงลงข้างล่างไง
これ痛っ。一旦ここポイっておくね。
อืม พี่บุญก็จะยุ่งกับไอ้ต้นนั้นอยู่ละ
まくってやってるから。こんな感じの量めっちゃ多いじゃん。
อืม พี่บุญจะเอาต้นนั้นไปทำอะไรอะคะลูก
これ実はガマって言って、
อืม
こすってこすって出るんだけど、こうやったら出るの。これをガマっていうの。
อ๋อ
うん。昔だったら、
อืม
布団のあのふわふわのとこに
อันนี้ก็อธิบายจัด
使われてた。
เออ ใช้ทางพุตรงเหรอ ใช้ทางพุตรงเหรอคะ อะไรนะนั่นก็เรียกอะไรอะมาลืมกะ
まあ見て、雪。なんかすごい長いのできた。
แน่
まあ見て、雪。
面白いじゃん。あ、
これいいじゃない。
じゃあ池が入れてみる？ちょっとちょろあ、
あ、もう取れた。
どうした？
取れた。
มาม่าอยากได้ไหมอย่างนี้อีกอันหนึ่งอะมาจะใช้สองอัน พี่บุญอุตส่าห์เอาไอ้นี่มา
何？
มาเลยเนาะ <laughs> มันเป็นลูกกลมๆอ่ะ
ああ、これね、酔っ払うやつ。
อะไรลูกอะไรอะลูก
馬が食べる酔っ払うやつ。
เหรอ ถ้ากินแล้วมันจะเมาเหรอคะลูกเนี่ย
届かない。
なんで鈴木だったら届くの？
แล้วพี่บุญช่วยแม่หากิ่งไม้ก่อนสิ
届かないし。
มามาจะเอาอีกอันหนึ่งอ่ะ
多分全部上がってると思うよ。
มากัตตินだけどもうちょっとちっちゃい方が欲しいんだ。
もう濡れたかな。
これ入ってみたらあるかもよ。ないよこれ。ちっちゃいあったのよ上に。一個取ってくれる？
どこ？
มามาเดินเข้าไปเนี่ย หนูก็เดินเข้าไป
滑るよ。
ไม่ใช่ ไม่ออกไป นี่ไงลูก ตรงนี้เนี่ย เยอะแยะเลย
どこ？
นี่ไงคะ มีเยอะแยะเลยเห็นไหม เรามาเลือกเอาอันที่มันสวยๆหน่อยนะ อันนี้ก็ได้ไหม เนี่ย อันเนี้ย เนี่ย เอานั้นก็ได้พี่บุญหยิบมาแล้วเดี๋ยวไปเลือกข้างนอก ใช่ใช่อันนี้ก็ได้ค่ะ อ่า นี่ ใบไม้นะเยอะมากเลยช่วงนี้เนาะ แล้วมันก็จะร่วงหล่นไป ข้างล่าง และชอบมาเดินเล่นในป่าแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็ ไม่ต้องไปไกล เดินมาจากข้างล่างหลังบ้าน ไอ้บุญก็ทำกิ่งไม้ให้แม่อยู่ จะเอาไปทำต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆนะคะ ของที่บ้าน ยูจังนั่นนิสตันเนาะ น้องยูทำอะไรลูก
今さ、もうできちゃいたい。
โอเคเราได้กิ่งไม้แล้ว เอาแค่นี้ละลูก ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมาก
ゆうじくん長い続きやってくれたら。
อ่ะ取ってきて。長いすすき取ってきていいよ。น้องยูจะไปเอาไอ้ต้นซูซูกิตรงนั้นมา คุณชอบ งานแบบนี้มากเลย แต่แม่ก็กลัวมือมากนะ กลัวแต่ก็ต้องให้ทำ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ได้เรียนรู้อะไร <laughs> มีเด็กอยู่คนหนึ่งลำบากมากเลย ถอดได้ไหนเนาะ เอามามาช่วย <laughs> ให้มามาช่วยไหม
取れない。
อ่ะไหนอ่ะ
取れない。
ครับ เนี่ยมาหน่อย อ๋อมันหักไม่ได้นี่ หักได้ไหม อันนี้มามาช่วยไหม อันนี้ไง โอ้ชัดต่อได้ไหมล่ะนี่ฤดูเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ สวนหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ จ้า
うわ
อันนี้จะร่าเริงหน่อย <laughs> ดูพี่บุญหนูทำอะไร ใจบุญทำอะไรนะดู ต้องขนาดนั้นเลยเหรอบุญ
あー、見て。
อะไรอะครับ
はい、細くなってる。
คือจริงจังจริงจังเบอร์ไหนเนี่ยบุญ
実は、ほら、細い。
โคซ้อยแน่อันนี้
もっと入れて
ได้ไหมลูกพี่บุญ
硬いね。
คาใต้แข็งมากเหรอ แต่พี่บุญตัดได้แล้วนี่
切れろ。
全然切れない。
อ้าวเหรอ ต้องค่อยๆทำอ่ะ
切れろ。
ต้องค่อยๆเลื่อย
切れろ。ねえ、まあ見て。
จ๋า
ゾウさん、ゾウ、お花が長いよ。
อ้าวช้างช้างช้างใช่ไหมเหมือน
いや、今、ゾウさんが水飲んでるところ見ててね。
งวงช้าง ให้ อ่ะโซ่ทางโนฮานาน่ะเนาะงวงช้างอ่ะลูก เสร็จหรือยังอ่ะ จะไปทำต้นคริสต์มาสแล้วนะ
いらっしゃいませ、魚パーティーだよ。
ไหนมามาดูดิ
買った。
สวยไหม
ねえ、見て、ママ。
เฮ้ย อันนี้โอเค โอเคโอเคมากเลยมามาจะอันนี้แหละ
ねえ、ママ見て、魚が泳いでるよ。
อันนี้ก็ตกปลาอยู่นั่นแหละ ตกปลาใช่ไหม พี่บุญอ่ะชอบอย่างนี้ไม่ได้เอาใส่อันนี้ไป ไม่ได้ อันตราย
じゃあ、物のところをぶっ刺ってみるよ、ほら。
โอเคแล้วมาม่าเอดะโอเคแล้วลูกมาม่าได้กิ่งไม้แล้วพอแล้วแค่นี้วันนี้จังจีใช่ก็เลยยกุตตันนะ
ほら、ぶっ刺してこうなるでしょ、ぶっ刺。うん。
ตอนพี่บุญเล็กเลยพี่บุญชอบมาเก็บตรงนี้แหละทุกปีเลย ปัดให้อ๋อปัดให้เอา อันนี้ปัดให้แม่น่ะเอาเลย โอเค ออกหมดยัง โอ้ยนั่นคือปัดเหรอ โอ้ยเจ็บ <laughs> ยูอันนี้ปัดเหรอ เจ็บออกหมดแล้วออกหมดแล้วออกหมดแล้วนี่ เก่งมาก ขอบคุณครับได้กิ่งไม้นะคะ แล้วก็ยูสุดามะอันนี้ไปฝากย่า ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปทำต้นคริสต์มาสกันค่ะ <laughs>
ママも走ってるよ。
ให้แม่วิ่งด้วย โอเค อ้าว
何だこりゃ言えなかっただろう。
はい、お兄ちゃんおばあちゃんにお届けして。
こんなにやだ
พี่บุญเอาไปให้ย่าไป อันนี้ให้ย่า
しない
บุญจ๋า
普通のことだと。
เบาๆหน่อยลูก วันนี้ให้พี่บุญมาช่วยติดไฟ มาทำไม่เป็นอ่ะ แต่ตอนนี้เราทำนี่ chrismastree ของเราเสร็จแล้วนะคะこっちからの
トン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 。
こっち取らない。
トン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 。
これで戻るの。
そう。
はい、オッケーオッケー。
じゃあスタート。
はい、スタート。イエーイ、やったー、やっとできました。かわいいじゃん。
いいな。
いいねー。やった。
นี่เสร็จแล้วนะคะ chrismastree ของที่บ้านค่ะ
すごい。ね
chrismastree ของที่บ้านนี่ ก็มีสองหนุ่มช่วยนิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่แม่ทำแล้วก็พี่บุญก็ช่วยนะคะ สวยไหมพี่บุญ
สวยมากครับ
ยูจังสกิ chrismastree โอ้ทำไมไม่ชอบอ่ะลูก
クリスマスは松ぼっくりの部分が好き。
สกิเนาะชอบตรงมาซึบกรินะชอบตรงอันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวมาม่าถ่ายรูปหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะก็วันนี้นะเป็นวันแรกที่เด็กๆเขาปิดเทอมนะคะปิดเทอมฤดูหนาวแล้วก็ตรงกับคริสต์มาสอีฟแม่ออยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยสารภาพตามตรงว่า ปาร์ตี้คืนนี้นะคะก็ไปซื้อตามซุปเปอร์นี่แหละค่ะซุปเปอร์ก็มีของให้เรากินเยอะเลยก็เพิ่งมาถึงนะ วันนี้ก็วุ่นวายแต่กับอยู่กับเด็กๆนะคะวันนี้แม่ออยเลยไม่ได้เตรียมอะไรเลยวันนี้ก็เลยไปซื้อพวกเนี่ยนะคะ
白はダメだ。
ซุปเปอร์ที่ญี่ปุ่นนะคะก็มีของเยอะมากๆเลยพวกวันนี้เป็นคริสต์มาสอีฟนะคะเขาก็จะขายของพวกนี้นะคะแล้วก็ราคาก็จะถูก แม่เอาไปซื้อช่วงเย็นๆแล้วค่ะช่วงที่เขาใกล้จะ
どんな。
หมดแล้วนะคะมันก็จะได้ราคาถูกมา ก็ซื้อไก่แล้วก็ เนี่ยนะคะเป็นซูชิ แล้วก็ไก่ทอดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกเค้ก นี่ กำลังอยู่มา พวกเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ねゆうじくんのケーキはどこ？
ยูจิคุงのケーキこれだチョコケーキ2個買ったมาม่าซื้อมา2อันแล้ว นี่ไงเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็กินเค้ก โอเคไหม นี่ก็เป็นกับข้าวนะคะที่แม่ออยวิ่งไปซื้อมาจากซูเปอร์เมื่อกี้นะคะอันนี้เพิ่งทำ แต่อันนี้ซื้อมานะคะอันนี้ก็กินกันประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็นซูชินะคะ อันนี้ก็เป็น ไก่นะคะช่วงคริสต์มาส จะราคาถูกหน่อย นี่ อันนี้ก็เป็น request จากพี่บุญนะคะพี่บุญอยากกิน potato fry ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะแค่นี้บ้านแม่ออยก็จะกินกันแค่นี้ค่ะ เราก็จะทานกิน กับต้นคริสต์มาสที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนาะ พี่บุญเสร็จแล้วลูกพี่บุญมาเอาไป กินข้าวกันได้แล้วป๊าป๊ายังไม่มานะวันนี้ป๊าป๊ามา2 ทุ่มก็เดี๋ยวเรากินกันก่อน แล้วค่อยรอป๊าป๊าอีกทีนึง ต้องใช้แรงขนาดนั้น
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. A Happy New Year.
เย้いただきま
いただきます。
す。
まずはスイカを食べようかな。
ก็ Merry Christmas นะคะทุกๆคนขอให้ทุกๆคนมีความสุขค่ะแม่ออยไม่มีของขวัญจากซานต้าให้นะคะแต่ว่าอยากส่งความสุขเล็กๆนะคะจาก ต้นคริสต์มาสที่แม่ออยเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะคะส่งให้เพื่อนๆมีความสุขกันทุกคนค่ะในสิ้นปีนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านแม่ออยด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ Merry Christmas ค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ